โอเควิธีการตั้งเวลานะครับ สมมติว่าเวลามันไม่ตรงเนาะ วันที่ ปี 20 เดือน 12 วันที่ 11 นะครับ วันตรง แต่เวลามัน 17 นะ ตอนนี้มัน แค่ 16:37 นะครับ ก็เปลี่ยนโดยการกดตรงนี้ค้างไว้ ครับ ก็จะขึ้น time มานะ เราก็ปี 2020 ถูกแล้ว เราก็ขยับไป 12 11 ถูกแล้ว ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 16 นะครับ เราก็ จึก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 ไป 16 อุ้ย เลย 15 16 โอเค 38 เรียบร้อย Setup complete นะครับ ก็เป็นอันว่าเรา ตั้งเวลา เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น 16:38 นะครับ ซึ่งตรงกันนะ 16:38